นี่คนเก่งคนเก่งมาดายหญ้าอยู่นี่ เอาเอาน้ำมาให้ นี่ห้ามไม่ได้ ก็ต้องอยู่ดูอยู่ห่างๆนะจ๊ะ เดี๋ยวก็ยั้งได้แล้วเพราะว่า ออกมานานแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพอลมร้อนนั่นเดี๋ยวเข้าไปเอง
จะไปเดี๋ยวจะไปส่งน้ำพริกหรือเกียมไปเฝ้าบ้าน
เออ เออ เดี๋ยวกูไป
มา
เอาไปเลยขันน้ำมาเดี๋ยวลืม เดินจากอีโน่นไปอีโน่นลง
เนี่ยจ๊ะ
เดี๋ยวไป
คนเก่งห้ามไม่ได้จ้ะฉันไม่ได้ใช้นะ
เดี๋ยวไป
ห้ามไม่ได้ก็ต้องอยู่ห่างๆแบบห่วงๆอ่ะต้องคอยดูอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
ใช้ปะยายเออ จะฉันทำยังไงแล้วเนาะ
เดี๋ยวนี้บุกอีโน่นไปถึงโน่นนี่ไปโน่นก็ทีนี้ก็เบาแล้ว
เหรออืม นี่เราก็ไม่ว่าง ไม่ยอมนะจ๊ะ ดุก็แล้วอะไรก็แล้ว ผลสรุปเราต้องยอมแพ้ ทำใจ ตามใจเข้าไป
เออแล้วไปเดี๋ยวโบกกูไป
แล้วรองเท้าทำไมไม่ใส่อะ
ใส่ไม่ได้เดี๋ยว
ฮะ
ใส่ไม่ได้
อะไรมันจะตามตีนเอา
ไม่ตามนางงี้ไม่ตาม
พอเหอะตรงเนี้ยหรือกิ่งไม้กิ่งอะไรเนี่ย มันจะตำ
เดี๋ยวเอา
ยังได้แล้ววันนี้เอาวันละหน่อยพอ
อืมไปเถอะเดี๋ยวกูไป
จะไปส่งน้ำพริกแล้วเนี่ยไม่มีคนอยู่บ้านอยู่ใครมันรักอะไรหมดแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวไอ้ตรงนี้หน่อยก็ไป
หรือใครมันรักกระทะกระถิงฉันหมดเลย
แดดร้อน ไปได้แดดร้อนเดี๋ยวกูไป
เตรียมเป็นนางเฝ้ากระทะ
เนี่ย ตำลึงโอ้โหลูกนักหนาเลย
จะทำไงกันดี ไม่ยอมอะ
กูไม่เก็บนักหนาเลยลูกอะ
ลูกอะไรอะ
ลูกตำลึงอะ
จะกินไหมเราจะได้เก็บไปแกงให้
กูก็ไม่อยากกินกินบ่อยแล้วอะ
อยาก อยากกินก็ไม่เอา
เดี๋ยวจะเอาอีแหลมโน้นไป ทีนี้กำลังไงแล้ว
อืม
แหลมโน้น
แหลมนู้นน่ะนะ
เออ
เอาน้ำอีกทีเปล่า ให้น้ำหน่อย
ไปก็ไม่มีใครอยู่งนเป็นห่วง เดี๋ยวกูไป เอาอีกตรงอีกหน่อย